ก็พ่อก็ว่าจะจักเจ็ดแสนนี่ละ
อืม
แล้วพอเจ็ดแสนห้าแสนเจ็ดแสน
เพิ่น คือปู่เพิ่นไปบอกเป็นตัวได้บ่พอ
ทำมันได้ มันไปไปความฝันหน่อยละฝัน
โอ
มันเขา
้
อืม
ฝันแล้วก็ต้องไปบอกเป็นปัญหา
อืม
แต่ว่ามันตีตีบ่ยาก
โอ้
อืม
โอ้ตีเอา
เป็นปัญหา
ตีเอาเลยตีเอาเลย
อืม
งวดที่ผ่านมางวดที่แปด
อืม
อืม
งวดที่แปดก็คนคนก็ตีบ่เข้ากันเนาะ
ค่ะ
เออ
โอ้
แต่ห้องเป็นผู้ผู้ฝันบ่เนาะก็เลย
ครับครับ
ตีบอกว่าบ่ต้องกลับซื้อบ่ต้องกลับพวกนี้นะ
อืม
อืมซื้อบ่ต้องกลับ
ก็เลยบอกว่าบ่ต้องกลับ
คือว่าต้องกลับเลยของคุณพ่อนี่อืม
นัก นักสิบแปด
อืม
อืม
หาสิกลับก็กลับซื้อว่าซื้อห้าสิบตัวมันก็กลับแล้วไปไปจังสิบตัวนี่ละ
ครับครับ
มันก็เลย
อืม
มันกลับหลายมันห้ามบอกเขาก็เลยเพราะ
ครับ
มั่นใจ
ครับอืม
มั่นใจ
พ่อมั่นใจตัวเดิมครับ
ตัวผู้ที่บ้านบ้านสิบแปด
อืม
มั่นใจเลยพอได้ซื้อ พอได้กระสร้างเสียบอกเขาจะว่า
ครับ
สิบแปดเลยตัวเดียวเลยว่าต้องกลับถึงวันนี้นะก็เลย
อืมครับครับ
งวดไม่บ่พอสิบแปดนี่
งวดที่แล้วผ่านมาสิ
อ๋องวดที่มันออกหนึ่งแปด
เออวันหนึ่งแปด
อืม
ค่ะ
หนึ่งแปดแล้วงวดที่สองมาเนี่ย
อ๋อ
ออกสิบสี่วันเมื่อก่อนเห็นบ่
อืม
ครับผม
ครับ
เพิ่นก็ไปเข้าฝันที่กัน
เอาไหนไหนมาให้พ่ออีกแก้วนึงอยู่ไหนล่ะ
เข้าฝันแล้วก็
อ่า
มั่นใจกัน
อ่าสักครู่
ค่ะ
งวดนี้ก็ได้
นี่แม่จะทันหรือเปล่านี่ทำไมมาช้าจัง
งวด สิบสี่ว่าไงเมื่อวานเมื่อก่อนผ่านมา
อ๋อ งวดหนึ่งสี่แล้วพ่อ
ที่ผ่านมา วันหนึ่งสี่ ก็เลย
ไม่เป็นไรมา
พ่อก็ซื้อ อยู่สามเจ้ามืองวดที่แล้ว
มามา
ซื้อเจ้ามือแล้ว หาหมื่นกว่า
อืม
ได้หาหมื่นกว่าต่อสามเจ้ามือ
ครับอืม
อืม
ได้ได้ลอตเตอรี่อีกสิบ ใบอยู่
ครับ
เลยร่วมกันแล้วอะไรเราเลย
อืม อัน
ไปเจ็ด
ครับงวดที่แล้วนี่คุณพ่อฝันยังไงกว่าครับคือได้คักไข่สี่สิบสี่
แปดเจ็ด ฝันว่าเป็นใจ ผู้พวกผู้เจ้าตีผู้ถือแล้วฝันว่า เพิ่นให้ลงไปต้องวัดมาต้องเด็กออกจังยังมัน
ครับ
ส่งใบมา
ครับ
มาแล้วมาเขาก็นอนกับขาที่ทัน
ฟ้า
อืม
ก็เลย ก็เลยบอกไป เสื่อมเสื่อมเล็กเขาอีกละ
ครับ
เสื่อมเล็กเสื่อมในน้ำเลย
อืม
เนี่ยพยางไปเสื่อมเล็กในน้ำ
โอ
อืม
้
เสื่อมเล็กในน้ำ
เสื่อมเสื่อมไม่ได้เลยเพิ่นว่า
อืม อืม
เสื่อมมันโยกสินะเพิ่นว่าเสื่อมมันโยก
อืม ครับ
ก็เลยพอไปตกไปเสื่อม เสื่อมอยู่แล้วก็เลยบกย่างขึ้นจากน้ำขึ้นบก
อืม
อยู่แล้วสนักบอกกัน
อืม
อยู่แล้วก็เศร้าเพิ่นว่าเศร้า
โอ
ก็เลย้ตี เสื่อมก็เลยตีเป็นสี่
โอ้
น้ำก็ตีเป็นหนึ่งน้ำนั่น
โอ
ครับครับอืม
โอ้พ่อเพิ่น
้
อ๋อ
ตั้งมีดวง
พ่อตีบ่เคยกลับจักเที่ยเด้อครับ
ครับผม
อืมนั่น
ซื้อแต่ตรงอย่างเดียว
ตรงอย่างเดียวเลยเพิ่นซื้ออืม
ค่ะ
มันตีพอ ตีพอคือหมูระวังถือเป๊ะเลย
อืม เออ
ครับผมโอ้จะเป็นดวงดีครับ
<laughs>
เป็นดวงดีค่ะ
น้องพ่อ
นั่น
อืม
อัน
แล้วก็มั่นใจครับบอกคนซื้อคือพอพ่อสมือพ่อไปขายยาผมเลย
อืม
อ่า
ตีแต่ก่อนเฮ็ดอันลาบเป็ด เฮ็ดพวกลาบเป็ดเฮ็ดพวกไก่ พาไก่ไปขายน้ำ
อืมครับ
เฮ็ดลาบเป็ดให้เขาเจ้ากินน้ำดี
อืม ครับ
อ่า
ขายน้ำตลาดนัดนี่นะลาบเป็ดก็ได้
ค่ะ
อืม
ครับ
แล้วก็เลย
งวดนี้พ่อย้ำเป็น
ยาไปนั่ง
ตัวเก่าตัวเดิมนะครับตัวนี้
แล้วบ่ก็บ่เปลี่ยนก็บ่เปลี่ยน
บ่เปลี่ยนเป็น
ห้าศูนย์สาม
ห้าศูนย์
อืมห้า
อืม
สาม
ศูนย์สาม
ห้าศูนย์สามนะครับใช่
ห้าศูนย์สาม
เปลี่ยนเขาก็ซื้อ
คือ
กับห้าสาม
ผู้
อ่า
ฝันบอกพ่อ
ผู้เออฟันนี่นะ
อืม อืม
พ่อจะได้เว้าสู่ฟังบ่ครับ
แต่ว่าก็ เน้นนักสามหา
นักสามห้า
นักสามหา
นักสามหา
อืมอืม
ครับ
ทำคิวน้ำต้องคิวละ
อืม
เคยเคยให้เขาคิวเขาต้องการ
ครับ
ว่าก็ไม่ต้องการอยากสร้างภายใน
แม่นเพิ่นอยากสร้างพระใหญ่แล้ว
ยังก็ได้แล้วเมื่อนี้
ค่ะ
ครับ
เขาบ่มาตรงนี้ มาเด็ดมาคู่สารออกวัดไม่
ครับ
เออครับกลับมาโคติครับอืมอืม
โค้มา เออส่งมาเพื่อนเขาเป็นงามดี
ครับ
มันเขาแปลเป็นมือเหมือนกันรถโก้จอดเนี่ยเดี๋ยว
อืม
เป็นกระทั่งว่าอันถือเป็นแสนขึ้นไปที่สร้างอันนี้มันไง
ครับครับ
เฮ็ดสถานที่วัดเอามันแปลนให้มัน
ครับ
เอาหินมาถมอีกเอาหินไปถมมัน
อืม อืม
แปลนเพราะว่า
เออ
เลยเพิ่นก็เลย
ถ้าผู้ที่เพิ่นอยากกันร่วมอนุโมทนาอันสร้างนำนี่เด้คุณพ่อ
ให้มา
เฮาสิเอาให้เพิ่นเอามาทางใดครับ การ ถวายเงินถวายหยังนี่คือขอหลวงพ่ออย่างเดียวบ่ครับ
เออ เออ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  ผมนี่ผมสิบ่เกี่ยว
อืม
ว่าผมพออยู่พอกินแต่ว่าผมไม่ได้สร้างอย่างเดียว
มีสร้างเดียวเออแต่ว่าคันคัน
ข้างๆไม่เพิ่นปูห้องปูก็เป็นน้อง
บ่ว่าเพิ่นแต่ว่าอยากกัน
ปูก็เป็นน้องชายผมเลย
ครับครับครับ
ชายผม
เอ่อคันนั้นเพิ่นว่าเอออยากเอาเอออยากสร้างนำเด้อยากอนุโมทนาเด้สิบบาทยี่สิบบาทจังซี่นะ
เออ อืม นะ
ให้เขาหาหลวงพ่ออย่างเดียวบ่ครับ
เขาครับเพิ่น
ครับอ๋อครับ
เขาผมกับให้เพิ่นนึกเอานะเพราะว่า
พ่อกระช้างอยู่นี่มีโชคอยู่นี่ค่ะโอ้
พ่อพ่อเบาแล้ว ที่พ่อพ่อที่พ่อนี่
อืม อืม
ค่ะ
เอาที่เอาที่ถวายวัด
แบบ
โอ้
เฮ็ดวัดเฮ็ด
อืม
พ่อนี่บ่
ป่าเลยที่
เออ
อืมนี่ล่ะ
พ่อได้นี่
จักจักไรนี่พ่อ
ให้เพิ่นหกไร่น่ะ
อืมสาธุสาธุอืม
สาธุค่ะอืม
บอกได้มาเหยียบแปดปีปีที่ ที่เขาปีที่เก้าแล้วนี่
ค่ะค่ะ
ครับ
ไม่อยู่นี่
ค่ะโอ
อืม
้
ได้บอกว่าบอกกับสายบุญบ่ได้กับว่านี่จะให้เพิ่นเฮ็ดให้มันเฮ็ดใบอย่างไรนะ
ครับครับ
ใบซิมมาใบเองนั่นเป็นวัด
อืม อืมครับอืม
โอ
ถูกต้อง
ครับ
้
แต่เพิ่นก็เป็นทหารมันเฮ็ดได้
ครับ
ค่ะ
แล่นแป๊บเดียวอะไรกัน
ครับอืม
อ๋อ หกงวดแต่มันก็ ไล่เอาแบบ หกงวดตีเอาไปสมมติว่าซื้อแสนกว่าก็ไล่เป็นเป็นแบบว่า งวดสมมติได้หาหมื่นถึงก็ได้สามแสนเนาะมา
ครับครับ
แต่ก็หลายกว่านี้ดอกแต่ว่าหนึ่งก็ไล่เพิ่ม
ครับ
สั่งไปเรื่อยๆพ่อ
ก็สร้างตรงนี้
ที่
โอ้
มันหลายอย่าง
แน่ๆเลขพ่อคือสองตัวล่าง
เออกันเดี๋ยวสองตัวก็ซื้อ
ส่วนมากเนาะ
สามห้า
อืม
อืมสามหา
ศูนย์สามศูนย์ศูนย์สามนี่แหละ
ไปนี่ละเต้
ครับอืมกันไว้
กันไว้
ที่แน่คือ
อืม
กันไว้
สามหาเนาะพ่อเนาะ
แต่ว่าพอแต่พอพอพอนักร่างเลย
อืม อืม
เลขเลขพอเขาจะล่างดี
อืมเลข
อืมส่วนมากเนาะ
อืม
พ่อเขาตาราง
แม่นครับอืม
อืมเด็กพ่อเขา
ฟันล่าง
ว่า
ตลาด
อย่างเดียว
ว่าพ่อซื้อ
ฟันล่างอย่างเดียว
ว่าซื้อคูณสิคันเบิดคันซื้อแบบ
ออก
ยี่สิบคูณสามสิบบางสิ
อืม
ออกก็ออกตรงพ่อ
คันคันตรงความเป๊ะเลยล่ะ
อืม
อืม
ไว้มันไปรายงวดแล้วคือก็คืออาจเพิ่นสิมีทำไมไปก็บ่ได้
อืม
อันนี้บอกให้ฟังเนาะเพิ่นบอก
ค่ะค่ะ ค่ะ
ครับครับครับ
เพิ่นได้สร้างเพิ่นก็ให้คือเก่าละตรงคือเก่าละ
ครับอันอันนี้เป็นแนวทางไว้ก่อนเนาะพ่อเนาะ
เป็นแนวทางไว้ก่อน
คันมือมือเฮาสิ
เป็นแนวทางครับผู้ที่ซื้อหางแต่
ครับ
น่าว่ากันคันว่านักกันบอกว่านักก็สิบอกว่านักคือคือว่า
โอ
ครับครับ
ก็สิบแปดก็สิบสี่บอกว่าบ่ต้องกลับเลยก็บ่ต้องกลับเลย
้
ครับครับอืม
สาธุ
แต่ว่านี่ห้าม
แต่
เนาะแต่เฮาก็ยัง ของเพิ่นพวกอยู่กรุงเทพฯพุ่นน่ะเนาะ
ครับครับอืม
<laughs> คนหมุนอยู่บางกอก
เออเออ
เออบอก
คน
คนหมุนอยู่
บอก
บอกนางอยู่ปลาพี่
บางกอก
แม่น
อ่าคนบอกอยู่อันวังนาคาหนึ่ง
แต่ แต่พอคิดว่าเขาเพราะว่า ตอนงวดมาแล้วเพิ่นก็บอกตอนนั้นก็บ่บ่ได้เปลี่ยน
อืม
เพิ่นก็บ่ได้ฝันก็บ่ได้บ่ฝันหยังเลย
อืม เพิ่นบอกแล้วนี่สิบ่ฝันหยังเลย
บ่เลย
คันคันมันสิออกว่าเท่าครับมันสิตรง
พอพ่อ มันจะตรงกับสิ่งอื่นพร้อม
ครับ
พอไปส่งยามัน มันซึ่งมันจะใกล้ย่างมัน
ครับ
เขาบันไดต้นบักต้นตะเคียนใหญ่
ครับอยู่บ้านยังพอ
บ้านบ้านนี้หมดละ
เพิ่นเอาขึ้นมาเมื่อใดครับ
มีไม่มีซื้อบ้านด้วยก็ติดอยากเห็นเพราะว่าบ้านเราอยู่
โอ
ใหญ่นะ
้ครับครับครับโอ้สิได้สอบถาม
คือแล้ว มันวันวันที่ไปขายยา
อืม
บอกก็ซื้อเบิด บ่ได้ก็ได้
อืมตั้งคนก็ได้
แต่ว่าจะซื้อหลายตัวหลายเปลืองเงินดอกซื้อสิบแปด
อืมอืม
อืม
ไปซื้อสิบสี่
อืม
บอกเพื่อนเลย
ครับครับ
คนโทรมาหาเลย
อืม
โอ้ยพอขอบคุณหลายๆเด้อว่าเอาโศกมาให้
ครับ เออนั่น
เอาโศกมาให้ได้ได้เลยล่ะ
ครับ
ได้หมื่นหนึ่งได้สองหมื่นวันคน
ครับโอ้
มาที่นาคันสิสั่งยังเอา ซ่องขาวมาให้เพิ่นว่า
เออครับครับอืม
เพิ่นรวม เพิ่นบ่หวังเอาเอาเอาที่เอาเนาะ
ครับครับ
หวังว่าเอาเรื่อย
ครับครับ
พ่อก็บ่ได้หวังว่าสิขายยาเพื่อเดียวบ่
ครับ
อยากขายจน
อืม
ว่าบริษัทใหญ่เขาอยู่
อืม
ขอนแก่น ซึ่งลมมันต้นว่า
<laughs> ครับ
ครับ
ได้ขายดียาปวดแข้งปวดขานี่
คือคือคือแน่ๆคือหาศูนย์สามนะพอ
เออตัวสามตัว
ครับ
ครับผม
ห้าศูนย์สาม
ห้าศูนย์สาม
ครับ
สอง
ห้องไปเฮ็ด
สองตัวแล้วพอ
ผู้มักก็ได้เฮ็ดหกตัวโอเคเลย
ครับครับ
อื
ครับ
เห็นบ่
อืมครับ
ม
แต่พอไปเฮ็ดหกตัวจักเดือนเลย
อืม
อืม
อืมตำตึงเลยติพ่อ
ไม่ได้ซื้อสองตัวไปแล้ว
เออสองตัวก็มีแต่ลางอย่างเดียว
อืม
เออซื้อมันกลับ
อืม
พ่อเล่นล่างอย่างเดียวตำตึง
อืมลางอืมตามตึงเลยบ่กลับพร้อมต่างหาก
บ่กลับพร้อม
สองตัวตัวได้ก็พอของ
แต่ ก็ซื้อสามหาครับ เพราะว่า หาสามหาเออนะ
อืม
สามหาครับ สามศูนย์นี่นะ
ตามหากับสามศูนย์
สามห้ากับสามศูนย์
ครับครับศูนย์หา
อืมกับ
ก็
กับ
ศูนย์ห้า
ก็อยู่ในเลขสามตัว
ศูนย์ห้า
ครับพวกครับเออ
อืม
อืมก็อยู่ในเลขสามตัวเพิ่น
อันนี้แบบบ่กลับเนาะพ่อเนาะ
อย่างนั้นเลยครับ
อันเฮ็ดเอาอยู่ได้เลยเลขสามตัวน่ะ
ครับ
อืม
ศูนย์
แม่นแต่สามสามตัวพ่อไปซื้อเหมือนพันคูณพันเลย
สาม อืม
งูซื้อไว้แล้วบ่พ่อ
เขาบ่ให้ใช่ไหม
อืม
อืม
เขาอยากหลายกว่าก็เลยเอาได้หาร้อย
อย่าเอาหลายหลายเจ้ามือยาน
<laughs> เจ้ามือย่านแล้วเจ้ามือย่านแล้ว
อันนั้นเขาครับ
สิได้ถอดส่งเรียนแล้วเจ้ามือจักหน่อย
อันเขาสองตัวก็ได้เกือบล้านอยู่
ครับ อ่านี่นะครับเริ่มเป็นแนวทางของของคุณพ่ออุดมนะครับเนาะคุณพ่ออุดมมื้อนี้เพิ่นให้แนวทางไว้ก่อนเดี๋ยวอีกวันที่ยี่สิบเก้าพ่อไว้สิตามต่อให้อีกเด้อครับเด้อเพราะว่าเฮาสิมาย้ำอีกทีหนึงครับว่าคุณพ่อให้แนวทางตัวใดอ่าสิเป็นกับ
ขอพรนำ
เปลี่ยนแปลงบ่ติ
ตัวนี้บ่สิมีการเปลี่ยนแปลงอิหยังบ่ครับอืมคันใดเฮาได้คันเฮามีโชคมีลาภนะครับเนาะก็ติดต่อเข้ามาอ่าเดี๋ยวหมายเลขเบอร์หมายเลขบัญชีพ่อไว้ก็สิขึ้นของหลวงพ่อไว้ครับคือคุณพ่ออุดมนี่สิสิบ่เกี่ยวเด้อครับเรื่องเงินเรื่องทองนี่สิเอาให้หลวงพ่อให้หลวงพ่อเป็นผู้จัดการ อ่าให้เป็นผู้อ่า ใช้มันมันมันมีค่าใช้จ่ายหลายเนาะครับเนาะอยู่ในวัดในว่าก็ได้บ่แม่นสิบ่มีค่าใช้จ่ายบ่คือสมัยก่อนเนาะ
ทุกวันนี้ทุกวันนี้มัน
เออสมัยก่อนนี่บ่ได้ใช้จ่ายหยังซุมื้อนี้มันค่าใช้จ่ายหลายครับอืม
ทุกวันนี้ ผู้ออกกับผู้ออกกับ
อืม
เพิ่นกับมีปัจจัยบ่ล่ะ
ครับครับอืมอืม
มีปัจจัยก็ยังบ่ได้คือว่ามีเงินมีทอง
เฮ็ดหยังก็บ่ได้ขาดปัจจัยสี่บ่ได้ทุกมื้อนี่
หาปัจจัย บ่ได้
อ่ามันมันต้องมีร่วมกันหมดทุกอันทุกอย่างเนาะครับเอาอันนี้ก็เป็นแนวทางของหลวงพ่อเด้อครับเด้อ
ขอขอบคุณหลายๆนะพ่อเด้อค่ะ
อ่า
มาส่ง
เพื่อไป
ครับสวัสดี
มานำกันลูก
ค่ะไปเมียนอันนั้นให้ปูกัน
คลิปนี้ก็สวัสดีครับสวัสดียาวครับ
ต้มหมูแก้ว
สวัสดียามงามๆครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เขาเดินมาเลยมาซุ่มกับพี่เฮา
ค่ะพ่อ